ตอนกลางวันแสกๆดวงอาทิตย์ลอยอยู่เหนือศีรษะพอดีทำให้พื้นยางมะตอยหน้าสถานีตำรวจร้อนระอุจนรู้สึกได้ถึงไอร้อนที่สะท้อนขึ้นมาพิมพ์ก้าวลงจากรถจักรยานยนต์รับจ้างโดยไม่พูดอะไรมากนักก่อนจะเดินอาดตรงไปยังประตูหน้าของสถานีใบหน้าของเธอเรียบเฉยแต่ดวงตากลับคมกริบฉายแววว่าเธอไม่ได้มาที่นี่ด้วยเรื่องเล็กน้อยสองมือกำแน่นอยู่ข้างลำตัวพยายามข่มความโกรธที่คุกรุ่นอยู่ในใจมาตั้งแต่เช้าตอนที่แม่ของเธอเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเรื่องเงิน 30,000 บาทที่ต้องเสียไปให้กับตำรวจนอกรีตคนหนึ่ง ทันทีที่ก้าวเข้าไปในห้องบริการประชาชนพิมพ์ก็ดึงดูดสายตาของเจ้าหน้าที่หลายคนที่กำลังนั่งทำงานอยู่ทันทีเธอไม่มีรอยยิ้มหรือคำทักทายใดๆทั้งสิ้นเธอเพียงแค่เดินตรงไปยังโต๊ะประชาสัมพันธ์และหยุดยืนอยู่หน้าเจ้าหน้าที่นายหนึ่งซึ่งกำลังก้มหน้าก้มตาเขียนอะไรบางอย่างลงในสมุดบันทึกอยู่เจ้าหน้าที่คนนั้นเงยหน้าขึ้นมาและชะงักไปครู่หนึ่งเมื่อสบเข้ากับสายตาที่เต็มไปด้วยแรงกดดันของพิมพ์ ขอโทษนะคะพิมพ์เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจ่าชาติชายอยู่ที่นี่ไหมคะเจ้าหน้าที่คนนั้นเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยดูลังเลอยู่ชั่วครู่ก่อนจะตอบหลังจากแน่ใจแล้วว่าชาติชายอยู่ในสถานีจริงๆเขาก็ชี้มือไปยังทางด้านข้างของอาคารอยู่ด้านหลังครับคุณกำลังพักกับลูกน้องอยู่พิมพ์พยักหน้ารับสั้นๆโดยไม่กล่าวขอบคุณแล้วหันหลังเดินตรงไปยังทิศทางที่เจ้าหน้าที่คนนั้นชี้ทันทีเธอไม่สนใจสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยของคนรอบข้างเพราะในหัวของเธอมีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นคือการไปพบชาติชายและทวงถามความยุติธรรม ก้าวของพิมพ์เร็วขึ้นเรื่อยๆขณะที่เธอเดินผ่านโถงทางเดินไปยังลานด้านหลังของสถานีบรรยากาศที่ดูสงบเรียบร้อยในส่วนหน้าช่างแตกต่างจากพายุอารมณ์ที่กำลังโหมกระหน่ำอยู่ในอกของเธออย่างสิ้นเชิงถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นศูนย์รวมแห่งกฎหมายแต่พิมพ์กลับไม่รู้สึกถึงความปลอดภัยเลยแม้แต่น้อยตรงกันข้ามเธอกลับรู้สึกว่าระบบที่ควรจะช่วยเหลือประชาชนตาดำๆกำลังกดขี่ครอบครัวของเธอเสียเองเธอสูดหายใจเข้าลึกๆพยายามระงับอารมณ์ที่ใกล้จะปะทุแต่ใจของเธอก็ตัดสินใจแน่วแน่แล้วหากชาติชายเป็นคนผิดจริงเขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่ง ที่ทำลงไปณที่แห่งนี้ เมื่อมาถึงทางเชื่อมที่จะออกไปยังด้านในพิมพ์ไม่ได้เลี้ยวไปยังด้านหลังทันทีเธอหยุดยืนอยู่หน้าโต๊ะประชาสัมพันธ์ซึ่งมีเจ้าหน้าที่เวรนายหนึ่งกำลังนั่งจดบันทึกรายงานประจำวันอยู่ชายวัยกลางคนคนนั้นดูสงบเยือกเย็นจนกระทั่งเขารู้สึกตัวว่ามีใครบางคนมายืนอยู่ตรงหน้าเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นก็ต้องประหลาดใจที่เห็นหญิงสาวคนหนึ่งจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาแน่วแน่และน้ำเสียงที่ไม่มีแววล้อเล่น จ่าชาติชายอยู่ไหมคะพิมพ์ถามเสียงของเธอชัดเจนและตรงไปตรงมาไม่ได้ดังหรือห้วนจนเกินไปแต่กลับแฝงไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้เจ้าหน้าที่เวรถึงกับชะงักมือที่กำลังจับปากกาอยู่หยุดนิ่งเขาสังเกตเห็นแววตาของพิมพ์มันไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปที่มาแจ้งความเอกสารหายหรือร้องทุกข์เรื่องเล็กๆน้อยๆเจ้าหน้าที่คนนั้นกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดๆแล้วตอบกลับไปอย่างระมัดระวังอยู่ครับคุณท่านอยู่ลานด้านหลังกำลังพักกับลูกน้องอยู่เขาชี้มือไปทางด้านขวาของอาคารซึ่งเป็นทางออกไปยังลานจอดรถและพื้นที่ด้านหลังสถานีเจ้าหน้าที่คนนั้นไม่ได้ซักถามอะไรต่อและไม่กล้าที่จะขวางทางเพราะจากท่าทีและวิธีการพูดของพิมพ์บ่งบอกชัดเจนว่าเธอไม่ได้มาเพื่อพูดคุยเล่นๆแน่ โดยไม่พูดอะไรอีกพิมพ์พยักหน้ารับครั้งหนึ่งแล้วเดินตรงไปยังทิศทางที่ได้รับคำแนะนำทันทีเจ้าหน้าที่เวรคนนั้นหันไปมองหน้าเพื่อนร่วมงานที่นั่งอยู่ข้างๆแล้วกระซิบถามรู้จักผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าท่าทางเอาเรื่องน่าดูแต่ก็ไม่มีใครตอบได้เพราะทุกคนที่เห็นเธอต่างก็รู้สึกเหมือนกันว่าผู้หญิงคนนี้มาพร้อมกับภารกิจบางอย่างที่จริงจังและอันตราย พิมพ์ผลักประตูข้างที่เปิดออกสู่ลานด้านหลังของสถานีตำรวจทันทีที่ก้าวข้ามธรณีประตูอากาศภายนอกก็ร้อนอบอ้าวขึ้นทันทีพร้อมกับกลิ่นควันบุหรี่ที่ลอยคละคลุ้งเข้ามาเตะจมูกอย่างจังในบริเวณที่ควรจะเป็นที่พักผ่อนของเจ้าหน้าที่กลับมีกลุ่มชายในเครื่องแบบหลายคนกำลังนั่งเล่นกันอย่างสบายอารมณ์บนม้านั่งปูนและขอบรั้วเตี้ยๆบางคนกำลังหัวเราะเสียงดังลั่นบางคนก็กำลังอัดควันบุหรี่เข้าปอดลึกๆพลางนั่งไขว่ห้างบรรยากาศดูห่างไกลจากความเป็นมืออาชีพอย่างสิ้นเชิงสายตาของพิมพ์จับจ้องไปยังร่างของชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ท่ามกลางคนเหล่านั้นรูปร่างของเขาสูงใหญ่และเต็มไปด้วยมัดกล้ามแตกต่างจากคนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดใบหน้าของเขาดูหยาบกร้านและกำลังฉีกยิ้มกว้างราวกับกำลังเพลิดเพลินกับเรื่องตลกของลูกน้องคนหนึ่งเขาม้วนแขนเสื้อขึ้นไปจนถึงหัวไหล่เผยให้เห็นกล้ามแขนขนาดใหญ่ที่ดูน่าเกรงขาม พิมพ์ไม่จำเป็นต้องถามเธอมั่นใจว่านั่นคือชาติชายชายที่เธอตามหามาตั้งแต่เช้าท่านั่งของเขาอยู่สูงกว่าคนอื่นเล็กน้อยทำให้เขาดูเหมือนหัวหน้ากลุ่มอย่างไม่เป็นทางการชาติชายดูผ่อนคลายอย่างเต็มที่ขาข้างหนึ่งยกขึ้นพาดไว้ขณะที่ในมือก็คีบบุหรี่ที่ยังคงมีควันกรุ่นๆลอยออกมา ในตอนแรกเขาไม่ทันได้สังเกตเห็นการมาของพิมพ์เพราะกำลังจดจ่ออยู่กับการพูดคุยกับลูกน้องแต่ลูกน้องที่นั่งอยู่ข้างๆเขาเหลือบมาเห็นพอดีและหยุดหัวเราะในทันทีสายตาที่คมกริบและฝีเท้าที่มุ่งตรงมาอย่างแน่วแน่ของพิมพ์ทำให้บรรยากาศในมุมนั้นค่อยๆเปลี่ยนไปจากเสียงหัวเราะเฮฮากลายเป็นความเงียบทุกคนเริ่มหันมามอง พิมพ์ยังคงเดินเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆโดยไม่มีทีท่าลังเลเสียงรองเท้าของเธอเสียดสีกับพื้นปูนหยาบๆเธอหยุดยืนอยู่ห่างจากกลุ่มชายเหล่านั้นเพียงไม่กี่เมตรดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ชาติชายไม่วางตาไม่มีคำทักทายหรือการเกริ่นนำใดๆทั้งสิ้นเพราะสิ่งที่เธอต้องการมีเพียงอย่างเดียวคือคำอธิบายศัตรูของเธออยู่ตรงหน้าแล้วและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องพูดคุยกันให้รู้เรื่อง ลูกน้องของชาติชายเริ่มอ่านสถานการณ์ออกและเตรียมพร้อมที่จะสังเกตการความตึงเครียดเริ่มก่อตัวขึ้นในอากาศถึงแม้ว่าจะยังไม่มีใครเอ่ยคำพูดใดๆออกมาก็ตามพิมพ์ก้าวเข้าไปใกล้อีกจนกระทั่งเหลือระยะห่างจากชาติชายเพียงไม่กี่ก้าวลูกน้องของเขาขยับตัวเล็กน้อยเพื่อเปิดทางให้บางคนขยับเพราะความอยากรู้แต่บางคนก็สัมผัสได้ถึงรังสีอำมหิตที่แผ่ออกมาจากหญิงสาวคนนี้ ด้วยน้ำเสียงที่ดังฟังชัดและดวงตาที่ไม่กระพริบพิมพ์ยิงคำถามออกไปตรงๆคุณใช่ไหมที่รีดไถเงิน 30,000 บาทจากแม่ของฉันเสียงของเธอหนักแน่นไม่สั่นเครือทำให้บรรยากาศโดยรอบเงียบกริบลงในทันทีลูกน้องของชาติชายบางคนหันมามองหน้ากันไม่คาดคิดว่าจะมีชาวบ้านคนไหนกล้าพูดจาตรงไปตรงมาแบบนี้ต่อหน้าพวกเขา ชาติชายเงียบไปในตอนแรกก่อนจะค่อยๆเผยรอยยิ้มออกมาเขากระตุกยิ้มให้ลูกน้องที่นั่งข้างๆพร้อมกับหัวเราะออกมาเบาๆราวกับเพิ่งได้ยินเรื่องตลกใช่แล้วจะทำไมเขาตอบกลับอย่างไม่ใส่ใจเสียงของเขาทุ้มต่ำและเต็มไปด้วยการเย้ยหยันเงินนั่นก็ใช้ไปหมดแล้วเอาไปเลี้ยงเหล้าน้องๆเขากล่าวต่อด้วยน้ำเสียงไม่ยี่ระก่อนจะอัดควันบุหรี่เข้าปอดอีกครั้งพลางกวาดสายตามองพิมพ์ตั้งแต่หัวจรดเท้า เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งจากกลุ่มลูกน้องของเขาราวกับจะสนับสนุนคำตอบของชาติชายและเยาะเย้ยความกล้าของพิมพ์แต่พิมพ์กลับไม่สะทกสะท้านใบหน้าของเธอยังคงเคร่งขรึมดวงตายังคงจับจ้องไปที่ชาติชายอย่างไม่ลดละเธอก้าวเข้าไปใกล้อีกหนึ่งก้าวพยายามสะกดกลั้นอารมณ์ไม่ให้ระเบิดออกมาแม่ของฉันไม่ได้ทำอะไรผิดแค่ถูกเรียกตรวจแต่คุณกลับเรียกเงิน 30,000 บาทน้ำเสียงของเธอเริ่มสูงขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ยังคงควบคุมได้เธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อสร้างความวุ่นวายแต่คำอธิบายที่ชาติชายให้มาเมื่อครู่มันแสดงให้เห็นถึงการใช้อำนาจในทางที่ผิดอย่างชัดเจนและนั่นก็ยิ่งทำให้เลือดในกายของเธอเดือดพล่านขึ้นไปอีก แต่ชาติชายกลับทำเพียงแค่ยักไหล่ไม่มีความรู้สึกผิดปรากฏบนใบหน้าของเขาเลยแม้แต่น้อยถ้าไม่อยากจ่ายก็อย่าทำผิดกฎบนท้องถนนสิเขาพูดพลางแสยะยิ้มพิมพ์กำหมัดแน่นอยู่ข้างลำตัวลูกน้องของชาติชายบางคนหัวเราะออกมาอีกครั้งแต่คราวนี้แววตาของพวกเขาเริ่มฉายแววตึงเครียดขึ้นมาเล็กน้อยพวกเขาสัมผัสได้ว่าพิมพ์ไม่ใช่คนที่จะยอมจบเรื่องง่ายๆและบรรยากาศในลานด้านหลังแห่งนี้ก็เริ่มเหมือนกับระเบิดเวลาที่พร้อมจะทำงานได้ทุกเมื่อ พิมพ์สูดหายใจเข้าลึกๆพยายามระงับความอยากที่จะพุ่งเข้าไปชกหน้าชาติชายเธอมองหน้าเขาไม่วางตาแล้วพูดด้วยเสียงที่ดังขึ้นฉันขอคำอธิบายว่าทำไมแม่ของฉันที่แค่ถูกเรียกตรวจถึงต้องจ่ายเงินให้คุณถึง 30,000 บาทน้ำเสียงของเธอไม่สงบอีกต่อไปแล้วเธอไม่สนใจอีกแล้วว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ในสถานีตำรวจหรือกำลังถูกรายล้อมไปด้วยเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอในตอนนี้คือความยุติธรรมของแม่ที่ถูกบังคับให้มอบเงินให้ด้วยวิธีการที่ไม่สมเหตุสมผล ชาติชายเอนหลังพิงกำแพงพลางเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งอย่างเกียจคร้านเขาไม่มีท่าทีว่าจะอธิบายอะไรดีๆเลยตรงกันข้ามเขากลับยิ้มเยาะแล้วตอบกลับไปอย่างไม่ใส่ใจแม่เธอมันหัวหมอตอนโดนเรียกก็เถียงไม่หยุดก็เลยต้องสั่งสอนซะหน่อยเขาหัวเราะออกมาเบาๆแล้วอัดควันบุหรี่เข้าปอดอีกครั้งสำหรับชาติชายแล้วสิ่งที่เขาทำลงไปไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันในฐานะเจ้าหน้าที่ที่รู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจล้นฟ้า คำพูดนั้นยิ่งทำให้พิมพ์ยอมรับไม่ได้เธอกำหมัดทั้งสองข้างแน่นขึ้นไปอีกหัวหมอเหรอแม่ฉันแค่ถามว่าท่านทำผิดอะไรท่านไม่ได้ด่าไม่ได้หนีและไม่ได้ขัดขืนพิมพ์พูดด้วยเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆเธอยังคงพยายามควบคุมอารมณ์อยู่แต่น้ำเสียงของเธอกลับเต็มไปด้วยแรงกดดันลูกน้องของชาติชายที่เคยมีท่าทีสบายๆเริ่มหยุดหัวเราะพวกเขารู้สึกได้ว่าสถานการณ์เริ่มไม่ปกติแล้วบางคนเหลือบมองเข้าไปในตัวอาคารราวกับกำลังคิดว่าควรจะไปรายงานสถานการณ์นี้ให้ผู้บังคับบัญชาคนอื่นทราบดีหรือไม่แต่ชาติชายยังคงมีท่าทีเหมือนเดิมเข หาไม่ได้มองว่าพิมพ์เป็นภัยคุกคามแต่อย่างใด ก็บอกแล้วไงว่าอย่ามาทำซ่าบนถนนเขาพูดเสียงเรียบคราวนี้ไม่มีเสียงหัวเราะตามมาเขาโยนก้นบุหรี่ลงบนพื้นแล้วใช้เท้าขยี้เบาๆในความคิดของเขาผู้หญิงอย่างพิมพ์คงไม่กล้าทำอะไรเกินเลยไปกว่าการโวยวายแต่จากท่าทีที่พิมพ์ยืนตัวตรงอย่างไม่เกรงกลัวและสายตาที่จ้องเขม็งมาที่เขาชาติชายคิดผิดเขาไม่รู้เลยว่ากำลังเผชิญหน้าอยู่กับคนที่ไม่กลัวที่จะทลายกำแพงใดๆทั้งสิ้น พิมพ์ไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไปอารมณ์ที่เธอพยายามกดเอาไว้ตั้งแต่ตอนอยู่ที่บ้านได้ระเบิดออกมาในที่สุดด้วยเสียงที่ดังกึกก้องไปทั่วลานด้านหลังของสถานีตำรวจเธอตวาดใส่หน้าชาติชายอย่างไม่ลังเลคุณเป็นตำรวจหรือเป็นนักเลงกันแน่ทำแบบนี้เขาเรียกว่าปล้นเสียงของเธอทำลายบรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะจนเงียบกริบ ทันใดนั้นทุกคนในที่นั้นก็หันมามองลูกน้องของชาติชายบางคนมีสีหน้าตกใจบางคนก็ลุกขึ้นยืนเตรียมพร้อมทันทีไม่คาดคิดว่าจะมีประชาชนคนไหนกล้าใช้คำพูดที่รุนแรงขนาดนี้กับหัวหน้าของพวกเขาชาติชายจ้องมองพิมพ์ด้วยสายตาหรี่ลงใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นจริงจังเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่การเผชิญหน้าเริ่มต้นขึ้นเขาลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆร่างกายที่ใหญ่โตของเขาช่วยเสริมความน่าเกรงขามให้มากขึ้นไปอีกแต่พิมพ์กลับไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวเธอยังคงยืนอยู่ที่เดิมสายตาของเธอยังคงคมกริบและร่างกายก็เกร็งแน่นราวกับสปริงที่พร้อมจะดี แดดตัวออกไปทุกเมื่อลูกน้องของชาติชายหลายคนก้าวออกมาข้างหน้าเล็กน้อยสร้างเป็นแนวป้องกันอย่างไม่เป็นทางการราวกับพร้อมจะปกป้องชาติชายหากสถานการณ์เลวร้ายลง แกคิดว่าแกเป็นใครมาตะคอกใส่ฉันในถิ่นของฉันชาติชายพูดด้วยน้ำเสียงต่ำแต่แฝงไปด้วยการคุกคามแต่พิมพ์กลับไม่กลัวฉันเป็นลูกสาวของคนที่คุณรีดไถและฉันจะไม่ยอมอยู่นิ่งๆปล่อยให้แม่ของฉันถูกรังแกแบบนี้เธอตอบกลับด้วยเสียงที่ยังคงดังลั่นลูกน้องของชาติชายบางคนเริ่มมีท่าทีร้อนรนบางคนเหลือบมองเข้าไปในตัวอาคารหวังว่าจะมีผู้บังคับบัญชาคนอื่นออกมาหยุดสถานการณ์นี้ก่อนที่มันจะควบคุมไม่ได้แต่ก็ไม่มีใครออกมาและในตอนนั้นเองความตึงเครียดในลานด้านหลังก็มาถึงจุดเดือดพิมพ์ยืนอยู่เพียงลำพังท่ามกลางกลุ่มเจ้ ห้าหน้าที่ในเครื่องแบบแต่เธอกลับไม่มีท่าทีหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย คำพูดของเธอเมื่อครู่ได้ตบหน้าชาติชายอย่างจังต่อหน้าลูกน้องของเขาและในสถานที่เช่นนี้ที่ซึ่งศักดิ์ศรีมีความสำคัญมากกว่าเหตุผลการตอบโต้จากชาติชายย่อมเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อและมันคงไม่ได้มาในรูปแบบของคำพูดแน่ชาติชายจ้องมองพิมพ์ด้วยใบหน้าที่แข็งกร้าวแล้วค่อยๆลุกขึ้นยืนบรรยากาศเงียบสงัดลงทันทีราวกับว่าทุกคนกำลังรอดูว่าผู้มีอำนาจจะทำอะไรต่อไปเขาไม่ได้พูดอะไรในทันทีเพียงแค่กวาดสายตามองพิมพ์ตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยแววตาดูถูกเหยียดหยามหลังจากผ่านไปไม่กี่วินาทีที่ยาวนานราวกับชั่วนิรันดร์ชาติชายก็กลับไอ ปะหนังลงบนเก้าอี้ด้วยท่าทีสบายๆพลางไขว่ห้างแล้วเอ่ยปากออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่เฉียบขาด จัดการมันคำพูดของเขาทำลายความเงียบลงทันทีและทำให้ลูกน้องของเขาหลายคนลุกขึ้นยืนจากที่นั่งโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องรอคำสั่งซ้ำสองลูกน้องของชาติชาย 4-5 คนก็เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วเข้าล้อมพิมพ์จากทุกทิศทางพวกเขาไม่มีท่าทีลังเลเพราะคุ้นเคยกับการข่มขู่หรือกดดันชาวบ้านที่หาญกล้ามาต่อกรกับพวกเขาเป็นอย่างดีหนึ่งในนั้นถึงกับก้าวเข้ามาพลางหักข้อนิ้วของตัวเองเพื่อสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยา แต่คนที่พวกเขากำลังเผชิญหน้าอยู่ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาใบหน้าของพิมพ์ยังคงสงบนิ่งไม่มีแม้แต่ร่องรอยของความหวาดกลัวหรือตื่นตระหนกสายตาของเธอจดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้รอบตัวเท่านั้นลูกน้องของชาติชายคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้หมายจะกระชากแขนของพิมพ์แต่เธอก็สะบัดตัวหลบแล้วตั้งท่าป้องกันทันทีร่างกายของเธองอไปข้างหน้าเล็กน้อยเท้าทั้งสองข้างเหยียบพื้นอย่างมั่นคงเธอไม่ถอยไม่สั่นและไม่เอ่ยปากพูดอะไรมีเพียงดวงตาที่คอยสอดส่องระแวดระวังว่าใครจะเคลื่อนไหวก่อนความตึงเครียดแปรเปลี่ยนเป็นวงล้อมแห่ง ไฟ ทุกคนรู้ดีว่าการต่อสู้กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าหญิงสาวคนนี้จะพร้อมที่จะรับมือกับพวกเขาทั้งหมดบนเก้าอี้ของเขาชาติชายทำเพียงแค่นั่งมองด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ยราวกับมั่นใจว่าพิมพ์จะต้องล้มลงในเวลาไม่นานเขาถึงกับหยิบขวดน้ำขึ้นมาดื่มอย่างสบายอารมณ์ทำราวกับว่าสถานการณ์นี้เป็นเพียงการแสดงส่วนตัวแต่เบื้องหน้าของชาติชายและลูกน้องของเขาพิมพ์กลับยืนหยัดอย่างมั่นคงร่างกายของเธอเตรียมพร้อมจิตใจของเธอจดจ่อและมีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเธอจะไม่ถอยจนกว่าความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผย ทันทีที่ลูกน้องของชาติชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาและพยายามจะดึงไหล่ของพิมพ์เธอก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วพิมพ์หมุนตัวและฟาดสันมือลงบนข้อมือของชายคนนั้นอย่างแรงจนเขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและถอยกลับไป ในชั่วพริบตาอีกคนหนึ่งก็พุ่งเข้ามาจากด้านข้างพิมพ์ย่อตัวลงแล้วใช้เท้ากวาดขาของคู่ต่อสู้ด้วยท่วงท่าที่แม่นยำทำให้ชายคนนั้นล้มลงไปกองกับพื้น เสียงร่างกระแทกพื้นคอนกรีตดังสนั่นสร้างความตกตะลึงให้กับลูกน้องคนอื่นๆที่เคยคิดว่าจะสามารถจัดการผู้หญิงตัวคนเดียวได้อย่างง่ายดายพวกเขาทยอยกันบุกเข้ามาทีละคนและพิมพ์ก็รับมือได้ทั้งหมดเธอไม่ได้แค่ป้องกันตัวแต่ยังสวนกลับไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพลูกเตะของเธอพุ่งตรงไปยังหัวเข่าและช่องท้องทำให้คู่ต่อสู้เสียหลักขณะที่หมัดของเธอก็พุ่งเข้าใส่หน้าอกและหัวไหล่จนพวกเขาล้มลุกคลุกคลานท่วงท่าของเธอไม่หวือหวาแต่ทุกการโจมตีล้วนผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีและมุ่งหวังที่จะหยุดการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ ลูกน้องของชาติชายบางคนที่ยืนดูอยู่เริ่มลังเลที่จะเข้าไปร่วมวงเมื่อเห็นว่าเพื่อนของตนสองคนล้มลงไปกองกับพื้นแล้วและคนที่เหลือก็เริ่มยืนไม่ไหวชาติชายที่เคยนั่งดูอย่างสบายอารมณ์ตอนนี้เริ่มเอนตัวมาข้างหน้าใบหน้าของเขาเคร่งขรึมไม่ได้สนุกกับการดูเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปลูกน้องคนที่ตัวใหญ่ที่สุดพยายามจะเข้าควบคุมสถานการณ์โดยกระโจนเข้าใส่พิมพ์แต่กลับถูกศอกฟาดเข้าที่หน้าอกและถูกผลักอย่างแรงจนกระเด็นไปกระแทกกับรั้วเหล็กด้านหลังร่างของเขาร่วงลงมากระแทกพื้นเสียงดังสนั่นและแน่นิ่งไปในทันที พิมพ์ยืนอยู่ท่ามกลางวงล้อมลมหายใจของเธอเริ่มหอบทีผมเผ้าเริ่มยุ่งเหยิงแต่สายตาของเธอยังคงตื่นตัวอยู่เสมอตอนนี้เหลือเพียงลูกน้องอีกสองคนที่ยังยืนอยู่และเริ่มหันมามองหน้ากันสีหน้าของพวกเขาซีดเผือดเหงื่อเม็ดโตผุดขึ้นที่ขมับหนึ่งในนั้นพยายามจะลองครั้งสุดท้ายโดยบุกเข้ามาจากด้านหลังแต่พิมพ์ก็สัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวและทุ่มร่างนั้นลงกับพื้นอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่ถึง3 นาทีลานด้านหลังที่เคยจอแจก็กลับเงียบสงัดลูกน้องของชาติชายทุกคนนอนกองอยู่บนพื้นบ้างก็ร้องโอดโอยบ้างก็หมดสติไปแล้วพิมพ์ยืน อยู่ตรงกลางร่างกายของเธอเต็มไปด้วยฝุ่นแต่แววตาของเธอยังคงคมกริบพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้คนต่อไปชาติชาย กวาดสายตามองลูกน้องของเขาที่นอนกองอยู่บนพื้นที่และคนบางคนยังคงร้องครวญครางเบาๆบางคนก็นอนแน่นิ่งไปแล้วใบหน้าของเขาเคร่งขรึมไม่เชื่อในสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเขาลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างช้าๆแต่หนักแน่นเก้าอี้ถูกผลักไปด้านหลังและล้มลงเสียงดังโครมเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความจริงจังของสถานการณ์ชาติชายไม่ยิ้มอีกต่อไปสายตาของเขาคมกริบและลมหายใจก็เริ่มหนักหน่วงร่างกายที่ใหญ่โตและกำยำของเขาตอนนี้หันมาเผชิญหน้ากับพิมพ์โดยตรงโดยมีระยะห่างเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้น พิมพ์ยังคงยืนอยู่ที่เดิม เธอยืนตระหง่านอยู่กลางลานที่บัดนี้ได้กลายเป็นสังเวียนการต่อสู้อย่างไม่เป็นทางการไปแล้วฝุ่นเกาะเต็มเสื้อยืดสีดำของเธอและกางเกงยีนที่หัวเข่าก็ขาดเล็กน้อยจากการปะทะเมื่อครู่แต่เธอก็ยังคงเตรียมพร้อมอยู่เสมอใบหน้าของเธอเริ่มมีร่องรอยของความเหนื่อยล้าแต่แววตากลับไม่ลดความมุ่งมั่นลงเลยแม้แต่น้อยเธอรู้ดีว่าตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดแหล่งที่มาของความอยุติธรรมที่ทำให้แม่ของเธอต้องเสียน้ำตาและครอบครัวต้องเดือดร้อน ทั้งสองคนยืนเผชิญหน้ากันมีเพียงความเงียบที่คั่นกลางชาติชายร่างกายสูงใหญ่กำหมัดแน่นอยู่ข้างลำตัวขณะที่พิมพ์รูปร่างเล็กกว่าแต่กลับเต็มไปด้วยสมาธิความแตกต่างของพวกเขานั้นชัดเจนไม่ใช่แค่ทางกายภาพแต่ยังรวมถึงจุดมุ่งหมายด้วยชาติชายยืนขึ้นเพราะรู้สึกว่าศักดิ์ศรีของตนถูกเหยียบย่ำส่วนพิมพ์ยืนหยัดเพื่อปกป้องเกียรติของครอบครัวบรรยากาศโดยรอบกลับมาตึงเครียดอีกครั้งแม้จะไม่มีเสียงอื่นใดอีกแล้วมีเพียงเสียงลมที่พัดเบาๆและเสียงฝีเท้าของชาติชายที่เริ่มก้าวเข้ามาอย่างช้าๆไม่มีใครพูดอะไรไม่มีการยั่วยุ ไม่มีการเจรจาการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของการแพ้ชนะทางกฎหมายอีกต่อไปแต่มันคือการตัดสินว่าใครจะสามารถยืนหยัดในความเชื่อของตนได้มากกว่าการพิมพ์ปรับตำแหน่งเท้าของเธอเตรียมพร้อมรับมือกับพลังที่มากกว่าเธออย่างเห็นได้ชัด แต่ในใจของเธอกลับไม่มีที่ว่างให้กับการถอยหนีชาติชายเองก็ดูเหมือนจะไม่ปราณีเช่นกันทั้งสองคนรู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด ชาติชายพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วและปล่อยหมัดหนักๆเข้าใส่พิมพ์ทันทีการเคลื่อนไหวของเขาดูหยาบกระด้างแต่เต็มไปด้วยพละกำลังหมัดแรกของเขากระแทกเข้ากับแขนของพิมพ์ที่พยายามจะป้องกันตัวทำให้เธอเซถอยหลังไปหลายก้าวโดยไม่ปล่อยให้มีช่องว่างชาติชายก็โจมตีเข้ามาอีกครั้งคราวนี้เป็นลูกเตะต่ำที่กระแทกเข้าที่สะโพกของพิมพ์จนเธอล้มลงไปนั่งกับพื้น เสียงร่างของพิมพ์กระแทกพื้นทำให้เธอดูเหมือนจะเริ่มลำบากแต่ก็ไม่มีเสียงร้องหรือเสียงครวญครางใดๆหลุดออกมาจากปากของเธอเธอลุกขึ้นยืนทันทีพยายามอดทนต่อความเจ็บปวดที่แล่นไปทั่วร่างกายด้วยพละกำลังทางกายที่มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดชาติชายพยายามจะจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุดเขาโจมตีอย่างต่อเนื่องด้วยหมัดหนักๆที่เกือบจะโดนศีรษะของพิมพ์หลายครั้งหมัดหนึ่งของเขาเข้าเป้าและกระแทกเข้าที่กรามของพิมพ์ทำให้หน้าของเธอหันไปตามแรงกระแทกริมฝีปากของเธอแตกและมีเลือดไหลซึมออกมาเล็กน้อยแต่เธอกลับไม่ล้มลง ถึงแม้ร่างกายจะบอบช้ำและลมหายใจจะเริ่มหนักหน่วงแต่พิมพ์ก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้ทุกครั้งที่เธอล้มเธอก็จะลุกขึ้นมายืนใหม่ใบหน้าของเธอแสดงออกถึงความเจ็บปวดแต่ดวงตาคู่นั้นกลับไม่เคยลดความมุ่งมั่นลงเลยพิมพ์เริ่มปรับระยะห่างและจังหวะของตนเองเธอรู้ดีว่าไม่สามารถสู้กับชาติชายด้วยพละกำลังเพียงอย่างเดียวได้เธอจึงมองหาช่องว่างระหว่างการโจมตีที่บ้าคลั่งและขาดระเบียบวินัยของชาติชายเมื่อชาติชายเหวี่ยงหมัดวงกว้างที่สูงเกินไปพิมพ์ก็แทรกตัวเข้าไปในระยะประชิดแล้วปล่อยหมัดตรงเข้าที่ช่องท้องของชาติชายอย่างจัด งอชาติชายถึงกับเซ นั่นเป็นครั้งแรกที่การโจมตีของเขาหยุดชะงักพิมพ์โจมตีต่อด้วยหมัดสองหมัดเข้าที่สีข้างอย่างรวดเร็วแล้วถอยออกมาเพื่อหลบการสวนกลับถึงแม้จะเป็นการโจมตีเล็กๆแต่มันก็เป็นจุดเปลี่ยนดวงตาของพิมพ์ลุกวาวไม่ใช่เพราะอารมณ์แต่เป็นเพราะความเชื่อมั่นว่าเธอสามารถล้มคู่ต่อสู้ลงได้ถึงแม้จะต้องเจ็บตัวก็ตามมือของเธอเริ่มสั่นแต่ก็ยังคงกำหมัดแน่นอยู่เบื้องหน้าของเธอชาติชายเริ่มหอบหงุดหงิดที่หมัดของเขาไม่สามารถคุมเกมได้อีกต่อไปการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของพละกำลังอีกต่อไปแต่มันคือการวัดใจว่าใคร และจะอดทนได้มากกว่ากันเพื่อความถูกต้องที่ตนยึดมั่นพิมพ์บาดเจ็บแล้วแต่ความมุ่งมั่นของเธอก็ทำให้ชาติชายรู้สึกถึงภัยคุกคามอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรก พิมพ์เริ่มเปลี่ยนวิธีการต่อสู้เธอไม่ได้แค่ป้องกันตัวอีกต่อไปแต่เริ่มอ่านรูปแบบการโจมตีที่เชื่องช้าแต่ทรงพลังของชาติชายทุกครั้งที่ชาติชายปล่อยหมัดพิมพ์จะสังเกตทิศทางของหัวไหล่การบิดตัวของสะโพกและระยะห่างของเท้าที่กว้างเกินไปนั่นทำให้เธอมีช่องว่างพอที่จะคาดเดาทิศทางของหมัดต่อไปได้ ด้วยความเร็วที่ยังคงเหลืออยู่พิมพ์เริ่มใช้ประโยชน์จากช่องว่างนั้นเธอเคลื่อนที่ไปด้านข้างแล้วเตะเข้าที่หัวเข่าของชาติชายจากด้านข้างทำให้ร่างกายที่ใหญ่โตนั้นเสียหลักไปเล็กน้อยทันทีที่เห็นว่าชาติชายเริ่มโคลงเคลงพิมพ์ก็พุ่งเข้าไปแล้วปล่อยหมัดเข้าที่ท้องของเขาทันทีหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งหมัดเหล่านั้นกระแทกเข้าอย่างแรงจนลมหายใจของชาติชายถึงกับสะดุด พิมพ์ไม่เปิดโอกาสให้เขาได้พักฟื้นเธอโจมตีอย่างต่อเนื่องเข้าที่ลำตัวส่วนบนของชาติชายซ้ำๆโดยเน้นไปที่จุดสำคัญอย่างลิ้นปี่ซี่โครงและลำคอส่วนล่างชาติชายที่เคยดูเหนือกว่าตอนนี้กลับต้องถอยหลังไปหลายก้าวใบหน้าของเขาเคร่งขรึมและเหงื่อก็ไหลออกมาไม่หยุด ชาติชายพยายามจะสวนกลับด้วยการเหวี่ยงหมัดวงกว้างแต่พิมพ์ก็คาดการณ์การเคลื่อนไหวของเขาได้และย่อตัวลงหลบทันทีแล้วกระแทกเข่าเข้าที่ท้องของชาติชายจากด้านล่างอย่างแรงร่างกายที่ใหญ่โตนั้นงอตัวลงตามสัญชาตญาณเพื่อระงับความเจ็บปวดณจุดนี้เห็นได้ชัดว่าชาติชายเริ่มหมดแรงแล้วลมหายใจของเขาหอบทีไหล่ของเขาตกและการเคลื่อนไหวก็เริ่มช้าลงพิมพ์ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปเธอบุกเข้าไปอีกครั้งด้วยการโจมตีอย่างต่อเนื่องสาดหมัดเข้าที่ใบหน้าและหน้าอกของชาติชายอย่างรวดเร็วเสียงเชียร์จากลูกน้องของชาติชายที่เคย ดังแผ่วๆตอนนี้เงียบหายไปสนิท พวกเขาทำได้เพียงแค่มองดูหัวหน้าของตนถูกผู้หญิงที่พวกเขาเคยดูถูกเหยียดหยามซัดกลับอย่างไม่ยั้งเสียงลมหายใจที่หนักหน่วงของชาติชายดังขึ้นอย่างชัดเจนเขาพยายามจะยืนตัวตรงแต่ขาก็เริ่มสั่นพิมพ์ยืนอยู่เบื้องหน้าเขาด้วยลมหายใจที่หนักหน่วงไม่แพ้กันใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเหงื่อและเลือดแต่ท่วงท่าของเธอก็ยังคงสง่างามในช่วงไม่กี่วินาทีสุดท้ายดุลอำนาจได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงพิมพ์ไม่ได้แค่ป้องกันตัวอีกต่อไปแล้วเธอกำลังควบคุมการต่อสู้ทั้งหมด ชาติชายพยายามจะสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อฟื้นกำลังแต่ร่างกายของเขากลับไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วพิมพ์ถึงแม้จะเหนื่อยล้าแต่ก็ยังคงระแวดระวังและค่อยๆเข้าไปใกล้เธอเห็นคู่ต่อสู้ของเธอก้มหน้าลงไหล่ตกและสายตาก็เริ่มเลื่อนลอย เมื่อชาติชายพยายามจะโจมตีอีกครั้งด้วยการเหวี่ยงหมัดที่อ่อนแรงไปด้านข้างพิมพ์ก็แทรกตัวเข้าไปแล้วคว้าคอเสื้อและลำคอของเขาทันทีด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและเต็มไปด้วยพลังมือของเธอจับแน่นอยู่ใต้คางของชาติชายแล้วผลักร่างกายที่ใหญ่โตนั้นไปด้านหลังโดยไม่ลังเลพิมพ์ยกร่างของชาติชายขึ้นจากพื้นเล็กน้อยขาของเธอถึงกับงอลงเล็กน้อยเพื่อรับน้ำหนักแต่สีหน้าของเธอกลับไม่สั่นคลอนเลยแม้แต่น้อย ลมหายใจของชาติชายเริ่มติดขัดมือทั้งสองข้างของเขาพยายามจะดึงข้อมือของพิมพ์ออกแต่ก็ไม่เป็นผลใบหน้าของเขาแดงก่ำและมีเสียงไอออกมาจากลำคอสำหรับชายร่างใหญ่อย่างชาติชายการถูกผู้หญิงที่ตัวเล็กกว่าบีบคอเป็นสิ่งที่อยู่เหนือความคาดหมายแต่ยิ่งไปกว่านั้นมีสิ่งหนึ่งที่ฉายชัดอยู่ในดวงตาของเขานั่นคือความกลัวเป็นครั้งแรกที่เขารู้ตัวว่าคนที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาชาติชายพยายามจะดิ้นรนแต่พละกำลังทั้งหมดของเขาก็หมดลงแล้วกล้ามเนื้อแขนที่ใหญ่โตของเขาตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้มากนักพิมพ์จ้อง มองเขาเขม็ง ไม่มีคำพูดใดๆหลุดออกมามีเพียงเสียงลมหายใจและกล้ามเนื้อที่เกร็งแน่นเพื่อรับน้ำหนักของศัตรูไม่กี่วินาทีต่อมาร่างของชาติชายก็เริ่มอ่อนแรงลงอย่างสมบูรณ์มือของเขาห้อยตกลงและดวงตาก็ใกล้จะปิดสนิทพิมพ์จึงปล่อยเขาร่วงลงกับพื้นโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าเสียงร่างของชาติชายกระแทกพื้นดังสนั่นเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงจุดสิ้นสุดของการต่อสู้ของพวกเขา ลูกน้องของชาติชายที่เหลืออยู่ทำได้เพียงแค่นิ่งอึ้งพวกเขาได้เห็นกับตาว่าหัวหน้าที่พวกเขาเคยหวาดกลัวมาตลอดถูกทำลายลงด้วยน้ำมือของผู้หญิงตัวคนเดียวที่มาที่นี่เพียงลำพังพิมพ์ยืนอยู่กลางลานที่ตอนนี้เต็มไปด้วยร่างที่นอนกองอยู่ลมหายใจของเธอหนักหน่วงใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลแต่ดวงตาของเธอยังคงคมกริบไม่มีการโห่ร้องแสดงความดีใจไม่มีการเฉลิมฉลองมีเพียงความแน่วแน่ในท่าทีที่บ่งบอกว่าสิ่งที่เธอเพิ่งทำลงไปคือการต่อสู้กับความอยุติธรรม ไม่นานหลังจากที่ชาติชายล้มลงเสียงฝีเท้าที่รีบร้อนก็ดังมาจากในตัวอาคารเจ้าหน้าที่หลายนายวิ่งออกมาอย่างเร่งรีบ และในหมู่พวกเขาก็มีร่างของชายยศสูงในเครื่องแบบเต็มยศปรากฏตัวขึ้นเขาคือผู้กำกับการของสถานีตำรวจแห่งนี้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยเมื่อเห็นสภาพของลานด้านหลังที่เละเทะไม่เป็นท่าลูกน้องในเครื่องแบบหลายคนนอนกองอยู่บนพื้นร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดและท่ามกลางความโกลาหลนั้นก็มีพิมพ์ยืนอยู่ ลมหายใจของเธอยังคงหนักหน่วงเสื้อผ้าของเธอสกปรกและใบหน้าก็เต็มไปด้วยบาดแผลเธอไม่ขยับตัวเพียงแค่ยืนรอพลางจ้องมองไปยังกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่เพิ่งมาถึงผู้กำกับการเดินเข้ามาหาทันทีแล้วพูดเสียงดังเกิดอะไรขึ้นที่นี่เสียงของเขาดังก้องไปทั่วบริเวณพิมพ์ตอบกลับไปอย่างไม่ลังเลด้วยน้ำเสียงที่ยังคงแหบแห้งจากการต่อสู้ฉันมาที่นี่เพื่อทวงถามความรับผิดชอบจากชาติชายรีดไถเงินแม่ของฉัน 30,000 บาท พอฉันมาถามเขาก็สั่งให้ลูกน้องรุมทำร้ายฉัน เจ้าหน้าที่หลายคนที่ได้ยินเช่นนั้นถึงกับนิ่งอึ้งไปไม่คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นผู้กำกับการหันไปมองชาติชายที่นอนกองอยู่บนพื้นแล้วกลับมามองที่พิมพ์อีกครั้งใบหน้าของผู้กำกับการเปลี่ยนเป็นโกรธจัดเขากวาดสายตามองลูกน้องที่นอนกองอยู่สีหน้าอับอายของเจ้าหน้าที่คนอื่นๆและภาพลักษณ์ของหน่วยงานที่ต้องมาพังทลายลงเพราะการกระทำของเจ้าหน้าที่นอกรีตคนหนึ่งและพรรคพวกเขาหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและดังลั่นที่นี่สถานีตำรวจไม่ใช่ซ่องโจรคำพูดของเขากึกก้องไปทั่วทั้งลาน เขาสั่งให้เจ้าหน้าที่อาวุโสสองนายเข้าควบคุมสถานการณ์และควบคุมตัวชาติชายรวมถึงลูกน้องทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ทันทีพิมพ์ยังคงยืนอยู่ที่เดิมร่างกายของเธอสั่นเทาด้วยความเจ็บปวดแต่ในที่สุดเธอก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกก้าวสำคัญก้าวหนึ่งได้สำเร็จลุล่วงไปแล้วผู้กำกับการเดินเข้ามาหาเธอแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบลงเราจะจัดการเรื่องนี้ตามกฎหมาย ขอบคุณในความกล้าหาญของคุณพิมพ์ทำเพียงแค่พยักหน้าช้าๆแล้วหันหน้าไปทางอื่นโดยไม่ต้องมีการเฉลิมฉลองไม่ต้องมีเสียงปรบมือความยุติธรรมได้ถูกทวงคืนแล้ว ในวันนี้ไม่ใช่ด้วยกระบวนการปกติแต่ด้วยความกล้าหาญของคนคนหนึ่งที่เลือกที่จะลุกขึ้นสู้